ดูละครหรือไม่ อยากดู
อยากดูค่ะ
ละครนอกวัง ผู้ชายเล่นทั้งหมด ถ้าละครใน ผู้หญิงเล่นทั้งหมด ห้ามเล่นบางเรื่องด้วย อย่าง รามเกียรติ์ อิเหนา อุณรุต ห้ามเล่นอย่างเด็ดขาด
อ้าว
สบตาเธอคนนี้ ไม่รู้ฉันเป็นอย่างไร เธอตราตรึงในฝัน ดังแสงจันทร์อันสดใส ห่างไกลยังเฝ้ารอ
เออ อ้าวแล้ว
ใกล้กันฉันก็หวั่นไหว
เล่นอะไรได้บ้างเหรอคะ
เลี้ยวมองจันทร์ต้องทำให้คิดถึงเธอ
ก็ ละครพื้นบ้าน
ไม่
อย่าง
อยู่แห่งไหน
สังทอง
ดังเรามีสายใยผูกพัน
มโนรา
ใจไม่เคยเปลี่ยนผันจากเธอ
คาวี
คนนี้ ฟ้าดินแยกเราเท่าไรไม่ขาดภพชาติรักเราห่างกันไม่ได้ เมื่อบุพเพสันนิวาสมันหมายให้เจอ ผู้ใดเข้ามาไม่เคยไว้วัน เหมือนใจฉันเกิดมาเพื่อเป็นของเธอ รอวันพบเธอเคียงข้างรักเธอนิรันดร์